ก็เป็นไปตามความคาดหมายจากข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับว่าการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้น่าจะเป็นมติไว้วางใจแล้วก็ผ่านฉลุยนะครับโดยเฉพาะในรายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาละก็มีการ วิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นและแนวโน้มของสถานการณ์ทางการเมือง หลังจากนี้ซึ่งในส่วนตัวของผมก็ต้องมองเป็นทีละส่วนนะครับมองเป็นทีละกรณียกตัวอย่างเช่น อันนี้ส่วนคะแนนของรัฐมนตรีที่มาจากภูมิใจไทยจากประชาธิปัตย์มันก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นมีเรื่องงูเห่าเช่นมีเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถคุมเสียงสสบางคนที่ค่อนข้างจะมีอุดมการณ์ แม้จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ก็ไม่โอเคกับการทำงานของพลเอกประยุทธ์อันนั้นมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับหรือกรณีของสสกลุ่มดาวฤกษ์บางคน กับพรรคภูมิใจไทยก็มีกรณีกันมาตลอด หรือข้ามไปดูทางฝั่งของเพื่อไทยก็จะเห็นอาการแปลกๆของสสห้าหกคนนะครับบางคนก็ไม่มาประชุม บางคนนี่ไม่มาประชุม บางคนก็งดออกเสียงก็คืออาการแปลกๆประชาชนเขาอดสงสัยไม่ได้แหละครับว่ากำลังจะกลายเป็นงูหรือเปล่านะครับกำลังจะกลายเป็นงูกำลังจะย้ายพรรค หรือได้รับกล้วยหรือไม่ประการใดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ ยิบย่อยที่เกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เมนหลักแต่ไม่ใช่เมนหลักทีนี้ พอมาดูพลเอกประยุทธ์ปุ๊บเนี่ยนะครับได้คะแนนรองบ๊วยแน่นอนครับมันก็แล้วแต่คนจะคิดแต่คนอย่างพลเอกประยุทธ์เขาไม่คิดหรอกคุณผู้ชมครับเขาได้คะแนนรองบ๊วยเขาได้คะแนนรองบ๊วยคือถ้ามันจะสง่างามนะครับ ก็ควรจะได้อันดับหนึ่งอ่ะเป็นผู้นำรัฐบาลทุกคนต้องมาสนับสนุนสิแต่ก็อย่างที่ผมบอกมันมีเรื่องยิบยิบย่อยๆอยู่ ถ้ามองในเรื่องของความสง่างามมันก็ไม่สง่างามแต่คุณผู้ชมเชื่อผมเถอะพลเอกประยุทธ์เขาไม่คิดหรอก เขาไม่คิดเขาไม่คิดเรื่องว่าที่ว่าต่อให้เขาได้บ๊วยนะครับเขาก็ไม่คิด เขาคิดว่าผ่านแล้วเขาคิดว่าเขาจะเดินหน้า เรื่องแค่นี้โหแกโดนมาเท่าไหร่แล้วครับเรื่องภาพลักษณ์เนี่ย เรื่องอะไรต่อมีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมนะครับวิเคราะห์เนี่ยลืมไปได้เลยต่อให้ได้รองบ๊วยแกก็ไม่คิดอะไรนะครับ แกก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วมันก็ยังไม่ได้สะท้อนอะไรชัดเจน สิ่งที่มันจะสะท้อนชัดเจนเนี่ยซึ่งเป็นความจริงเนี่ยนะครับก็คือ การโชว์แก้เกมทางการเมือง ของพลเอกประยุทธ์กับพวกนักการเมืองเขี้ยวลากดินต่างๆในพรรคพลังประชารัฐนะครับความพยายามที่จะต่อรองผลประโยชน์หรือถึงขนาดจะคว่ำพลเอกประยุทธ์เลยจากการอภิปรายในครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันมีอยู่แล้วนะครับแต่มันจะมีมากน้อยขนาดไหนแต่ทันทีที่บิ๊กป้อมเข้ามาประชุมไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถสยบทุกอย่าง ได้อย่างเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าทั้งบิ๊กป้อม สามปอก็คือพลเอกอนุพงษ์และก็พลเอกประยุทธ์เขาเกาะกันแน่น เขาเกาะกันแน่นบิ๊กป้อมพูดเมื่อวานนี้ว่า บิ๊กป้อมพูดเมื่อวานนี้ว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ผมก็ไม่อยู่พลเอกประยุทธ์ไปผมก็ไป นะครับคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทั้งสามคนเนี่ยเขา เป็นนายทหารอยู่กินกันมาเป็นพี่เป็นน้องกันมาหลายปีไม่ได้มาพบกันแค่ที่ทำงาน ใช้ชีวิตร่วมกันมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าโอกาสที่เขาจะแนบแน่นกันเนี่ยมันสูง โอกาสที่เขาจะแนบแน่นกันมันมีสูงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแนบแน่นได้ไปตลอดนะครับโลกใบนี้ความสัมพันธ์เรื่องของจิตใจคนมันไม่มีอะไรแน่นอนแต่ถามว่ามันแนบแน่นสูงไหมมันแนบแน่นสูง และทันทีที่สถานการณ์ก็ต้องใช้คำว่าเพลี่ยงพล้ำไปแล้วนะครับสถานการณ์เพลี่ยงพล้ำ เสียรังวัดให้กับนักการเมืองบางคนเราไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับในพลังประชารัฐที่พยายามจะก่อวอร์ดที่พยายามจะก่อวอร์ดสร้างความปั่นป่วนให้กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับท้ายสุดสามปอซึ่งผมก็เชื่อว่าพลเอกอนุพงศ์ก็ต้องมีส่วนไม่มากก็น้อยแต่เนื่องจากว่าเป็นคนที่ออกอาการน้อยก็คือไม่ค่อยจะออกสื่อสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็พลิกเกมแล้วก็สยบ ลงได้ภายในข้ามคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แสดงให้เห็นหรือว่าสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นการเมืองนะครับ ของสามปอของพลเอกประยุทธ์ ที่จัดการ นักการเมืองพวกเขี้ยวลากดินในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับที่แบ่งออกเป็นกลุ่มก๊วนต่างๆได้อยู่หมัด นี่คือการแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจน ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย เป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วคือที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ พยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ใช่นักการเมืองเหมือนคนอื่น บอกว่าตัวเองเป็นทหารปฏิวัติแล้วก็มาทำงาน รักษาระยะห่างไม่เข้าไปเป็นสมาชิกพลังประชารัฐออกแบบรัฐธรรมนูญให้ตัวเองได้เป็นรัฐให้ตัวเองได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับพลังประชารัฐแล้วก็ให้บิ๊กป้อมเข้าไปแล้วก็ให้บิ๊กป๊อกคุมข้าราชการต่างๆแต่การสยบนักการเมืองในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนักการเมืองเต็มตัว พลเอกประยุทธ์เป็นนักการเมืองเต็มตัวและเป็นการส่งสัญญาณว่าหลังจากนี้ ในพรรคพลังประชารัฐใครจะกล้าหือกับสามปอ ไม่รู้นะครับนี่ผมวิเคราะห์เอาตามข้อเท็จจริงใครจะกล้าหือกับสามปอเอางี้คุณผู้ชมครับ หลังจากนี้รอดูให้ดีดีกว่า ว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในพลังประชารัฐหรือไม่ ถึงเวลาที่สามปอจะต้องแสดงอิทธิพลอำนาจในพรรคบ้างแล้ว ว่า คือมันเหมือนกับการสั่งสอน ว่าอย่าได้คิดทำอะไรแบบนี้อีก หรือไปคุยกันไปเคลียร์กันจบแล้วไม่ติดใจกันถือว่าจบเท่านี้แล้วอย่าให้เกิดขึ้นอีก หรือมันจะมีมากกว่านั้นคือถ้ามีมากกว่านั้นก็หมายความว่าสามปอได้ ลงไปอยู่ในพลังประชารัฐเนี่ย แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกลายเป็นพรรคสามปอ ได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยหรือเปล่า เพราะถึงขนาดคุยแค่ห้านาทีสิบนาทีเสร็จ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องติดตามดูว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในกลุ่มก๊วนของพลังประชารัฐหรือแม้กระทั่งเก้าอี้รัฐมนตรีหรือเปล่านะครับ คำว่าไม่ปรับครม.ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันคนละแบบกันนะ ในสถานการณ์ตอนนี้กับที่แกให้สัมภาษณ์วันแรกของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และที่สำคัญสถานการณ์ทางการเมือง พลเอกประยุทธ์ก็จะอยู่ครบเทอม โควิดจะเป็นยังไงก็ตามแต่ตามที่เราเห็นวัคซีนจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่การเมืองเกือบเพลี่ยงพล้ำในก๊วนของพลังประชารัฐที่สนับสนุนตัวเองเป็นนายกยังไงก็ตามแต่ สุดท้ายก็เอาสุดท้ายก็ไม่ใช่เอาอยู่สุดท้าย ก็ ยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าเป็นนายกต่อไป เพราะนั้นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกจนครบเทอมแน่นอนครับ ม็อบก็เหนื่อยหมายถึงว่าเหนื่อยถ้าตั้งเป้าว่าจะล้มให้ได้เนี่ยก็ต้องคิดวิธีการ ในสภายิ่งแล้วใหญ่อย่างที่เห็นนะครับ เพราะนั้นพลเอกประยุทธ์อยู่ครบเทอม แน่ๆมาลุ้นกันข้ามช็อตแล้วล่ะครับว่าพลเอกประยุทธ์ จะอยู่ต่อในการเลือกตั้งครั้งถัดไปหรือไม่ และ การที่บอกว่าอยู่ต่อในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยจับตาให้ดีนะครับมันจะกลายเป็นพรรคของสามปอแล้วนะครับ คือที่ผ่านมามันเป็นพลังประชารัฐพลังประชารัฐก็คือการไปเอากลุ่มก๊วนคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ต่างๆมารวมกันแม้กระทั่งไป ไปดึงมาจากพรรคตรงกันข้าม กลุ่มก๊วนต่างๆกลุ่มนั่นกลุ่มนี้มีคุณสมคิดเข้ามากลุ่ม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 ตั้งขึ้นมา แล้วก็อ่ะพอเลือกตั้งดันพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเสร็จก็ได้รับการจัดสรรรัฐมนตรี แต่การเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยนะครับ ทั้งหมดมันจะกลายเป็นกลุ่มสามปอหรือเปล่า มันจะกลายเป็นกลุ่มของพลเอกประยุทธ์มันจะกลายเป็นพรรค ของพลเอกประยุทธ์เลยหรือเปล่า อันนี้ต่างหาก คือสิ่งที่ต้อง จับตามองสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากนี้ ซึ่งท้ายที่สุดคนที่จะตัดสินก็คือ คนที่จะตัดสินก็คือประชาชนนะครับที่จะไปเลือกตั้ง ถ้าประชาชนแลนสไลด์เลยเนี่ยนะครับอะไรก็เอาไม่อยู่แต่ถ้าประชาชนยัง ก้ำกึ่งนะมีทั้งสนับสนุนและก็ไม่สนับสนุน โอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ยาก ซึ่งก็ต้องไปดูกติกาในรัฐธรรมนูญอีกว่าสรุปแล้วจะเอาสูตรการเลือกตั้งแบบสองใบที่เห็นกันอยู่นี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นรอบนี้ มันไม่ได้มีอะไร ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง แต่มันยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความคิด ของพลเอกประยุทธ์ที่ลงมาเล่นการเมืองเต็มตัว เพราะฉะนั้นเมื่อมีความคิดเมื่อแสดงออกในการเล่นการเมืองเต็มตัวแล้ว วันข้างหน้า พรรคพลังประชารัฐจะกลายเป็นพรรคสามปอจะกลายเป็นของพลเอกประยุทธ์ที่เข้ามาควบคุมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เลยหรือไม่ นั่นต้องจับตามองส่วนพรรคฝั่งตรงกันข้ามจะหากลยุทธ์มาต่อสู้กันยังไงเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองเช่นเดียวกัน วันนี้ผมมาวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองให้ฟังนะครับก็เอาแบบว่ากันไปตามข้อเท็จจริงแหละ นะ ในมุมมองของผมไม่ได้คิดจะเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ